รู้สึกว่าไมค์ จะไม่ค่อย ชัดเจน นะฮะ วันนี้นะครับมาพูดคุยมาทักทายแล้วก็นะครับแชร์ประสบการณ์ นะครับในเรื่องของ ทัศนคติหรือว่า attitude นะครับ หัวข้อที่ผมพูดคุยหรือมานำเสนอนะครับเสิร์ฟคุณผู้ฟังสมาชิกก็คือทัศนคติที่ดี มีผลต่อความสำเร็จ จริงหรือไม่นะครับ เพราะในบรรดาศัพท์ นะครับ attitude นะครับ ถ้านับ A เท่ากับ 1 ภาษาอังกฤษนะฮะพยัญชนะ หรือ B เท่ากับ 2 C เท่ากับ 3 ไล่ไปจนถึง Z เนี่ยนะครับ ตามลำดับตัวเนี่ยนะครับ attitude นะครับบวกกันแล้วได้ 100 พอดีนะครับ beautiful หรือ success นะครับความสำเร็จก็ยังไม่ถึง100นะครับศัพท์ใดก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นทัศนคตินี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ สำคัญที่สุด นะครับ สอดคล้องกับพระพุทธศาสนาที่นะครับพูดถึงในเรื่องของ สัมมาสังกัปปะความคิดชอบหรือสัมมาทิฏฐินะครับ อันนี้ถือว่าเป็น ปัจจัยหลัก ที่เราจะ คิด พูด ทำต่อไปนะครับ เพราะพลังความคิดเนี่ยมันสามารถที่จะ ให้เรา พูดในทางที่สร้างสรรค์ หรือพูด ทำลาย พูดให้เกิดสงคราม ก็ได้เช่นเดียวกัน พูดให้ยุติสงครามหรือ สัมพันธไมตรีนะครับทำให้ จิตใจสูงส่ง ก็คำพูดนี่แหละนะครับเป็นตัวกระตุ้นเป็นสิ่งเร้า เป็นปัจจัยภายนอกนะครับ คุณผู้ฟังครับ เราเคย ศึกษาในเรื่องของ มรรคมีองค์8หรือว่ามรรค8นะฮะ มันจะเริ่มต้นที่ปัญญา นะฮะ เป็นอันดับแรกในบรรดาสัมมาสังกัปปะนะครับ แค่คุณคิดชีวิต ก็อาจจะดีขึ้น หรือเลวลงก็ได้ ถ้าคุณคิด ถูกคิดดี หรือคิด ประทุษร้ายคิดไม่มี ประโยชน์ดังนี้เป็นต้นนะครับ เราเคยได้ยินแต่ศีลสมาธิปัญญานะครับ ศีล ความ ปกติดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง แล้วก็ มีความตั้งมั่นแน่วแน่นะครับแล้วก็รู้ผิดรู้ถูกนะ แต่ว่าเรื่องของปัญญาเรื่องของความเข้าใจเรื่องของทัศนคติเนี่ยนะครับ วันนี้ผมต้องบอกว่า ให้เป็น number one หรือว่าอันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ ความพยายามที่จะมุ่งมั่นให้ตนเองประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับหรือก้าวหน้าในการงานมันก็ไม่ยากนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องบ่มเพาะหรือ สร้างทัศนคตินิสัยพื้นฐานที่จะพัฒนาตนเองหรือว่า ปฏิบัติอย่าง เคร่งครัดนะครับ หนึ่งนะเราต้องมีความเชื่อมั่นในตนเองนะครับ การมีความเชื่อมั่นในตนเองนี่แหละมันเป็นพลังนะครับมันเป็นความ สามารถนะครับมันเป็นพื้นฐาน ในการทำงานให้ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ก็เลย นะครับมาพูดคุยมาเสิร์ฟนะครับ เรื่องราวดีๆให้กับสมาชิกนะครับแล้วก็ ไม่เกรงที่จะแสดงความคิดเห็นและถามในสิ่งที่ตนเองสงสัยหรือไม่เข้าใจนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีนะครับ สนใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลานะครับนี่คือคนที่มีทัศนคติ ในทางบวกทางสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ค้นหาเหตุผลในการคิดนะหรือว่าทำสิ่งนั้น ให้มันเป็นจริงครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของคนที่มีทัศนคติ ในทาง สร้างสรรค์หรือว่าทางบวกนะครับ รวมไปถึงการ ยอมรับฟังคำวิจารณ์หรือ ความคิดเห็นของคนอื่นอย่างเปิดใจนะครับและก็นำมา ปรับปรุงตนเองนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือมีอุดมคติหรือมีความมุ่งมั่นที่จะ พัฒนาตนเองให้ประสบความสำเร็จนะครับ และที่สำคัญอีกตัวสุดท้ายก็คือเราต้องรู้จักแข่งขันกับตัวเราเองนะครับถ้าเราแข่งขันกับ ตัวเราเองได้นะครับเราก็สามารถที่จะไปแข่งขันหรือไป ร่วมมือพัฒนากับคนอื่นได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมามันก็เป็นพื้นฐานนะฮะเป็นพื้นฐานในการพัฒนาตนเองให้มีนิสัยและก็มีทัศนคติ ที่จะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ส่งผลให้ ความก้าวหน้าหรือการงานออกมาในทางที่สร้างสรรค์และดีงามนะครับ ทัศนคตินะครับในทางบวกนะครับเป็นสิ่งเล็กน้อยก็จริงนะครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง อะไรที่ยิ่งใหญ่ได้ในที่สุดนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาพูดคุยมาทักทายสวัสดีสมาชิกว่า ทัศนคติในทางบวกนะครับมันสามารถที่จะส่งผล ให้เราได้ทำงานประสบความสำเร็จ หรือ พัฒนาตนเองได้ นะครับ จากงานเล็กๆไปสู่งานใหญ่นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง ตัวเราเองด้วย เปลี่ยนแปลง หลายๆอย่างนะครับให้มันก้าวไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการนะครับ วันนี้ก็เลยมา พูดคุยนะครับเชื่อมโยงกับ พุทธจิตวิทยานะครับ ก็คือ ในเรื่องของความคิดเป็น สัมมาสังกัปปะความคิดชอบนะคิดในทางที่สร้างสรรค์นะครับ ความคิดเป็นพลังบวกที่ยิ่งใหญ่ แค่ไหน การกระทำหรือคำพูดมันก็จะส่งผลให้เราได้ประสบความสำเร็จและก็มีคุณค่ามากเท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับวันนี้นะครับผม มีความรู้สึกดีๆแล้วก็หยิบ ในเรื่องของทัศนคติ attitude มาฝากคุณผู้ฟังนะครับ อย่าลืมนะครับ การแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการแข่งขันกับตัวเองนะครับ สวัสดีครับ